สวัสดีครับผม Nost-Society นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวไมค์สำหรับติดหมวกกันน็อคนะฮะพอดีผมได้ไปดูช่องนึงมาเขาบอกว่าไมค์ตัวเนี้ย เสียง ถือว่าโอเค แล้วผมก็ไปดูช่องเขาติดตามช่องเขาว่าเออเป็นไงมั่งนะฮะ ก็เขาบอกว่าใช้ไมค์ราคานี้แหละราคาไม่ไม่ไม่แพง ไมค์ราคาแค่สี่สิบกว่าบาทเนี่ยที่เอาไว้ติดหมวกกันน็อคนะครับว่าเป็นยังไงมั่งนะฮะยี่ห้อนะฮะ Dagee นะครับ อันนี้เพิ่งสั่งมาถึงโดย สดๆร้อนๆนะฮะยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันครั้งนี้แล้วไปลองใช้กันว่า พอติดหมวกแล้วมันจะเสียงจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ก็ ที่สั่งมานะครับ เดี๋ยวยังไงใครสนใจผมจะเอาลิงก์แปะไว้ด้านล่างให้นะครับราคาไม่จริงๆเลยนะฮะอยู่ที่ สี่สิบห้าบาทนะเป็นไมค์ที่ราคาถูกมากนะครับ สายเป็นสายสายผ้านะฮะสายสายถักนะครับ ดูแข็งแรงดีนะครับ นี่ เป็นไมค์แข็งแรงดีนะโหสายยาวด้วย ดูฮะ ก็สาย หนึ่งเมตร เนาะประมาณนี้เมตรหนึ่ง ก็ประมาณสองเมตรนะ สายยาวประมาณสองเมตรนะครับ โอเคสายยาวสองเมตรนะครับตัวนี้ลองดูนะฮะ ว่าเป็นยังไง ยังไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวจะมารีวิวดูว่า เสียงเก็บเสียงดีขนาดไหนนะครับ เพราะไมค์เดิมผมว่าทดลองใช้หนึ่งครั้งอะไมค์ตัวนั้นที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้ มันผมว่ามันเก็บเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสียงรอบข้างเข้าเยอะเกินไปนะ อันนี้เป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็เก็บ นี่ตัวนี้มันค่อนข้างผมว่ามัน มันดีกว่าตัวเดิมตัวเดิมผมซื้อมาเก้าหกสิบบาทนะ ถ้าคลิปที่ไป แกรนด์แคนยอนนะใครที่ดูนะครับ ก็จะเป็นไมค์อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นไมค์ตัวนี้นะครับ สายยาวประมาณสองเมตรนะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไมค์ดู ตอนนี้ผมใช้ไมค์ไวเลสนะครับ ราคาพันสามพันสี่นะ เสียงไมค์ไวเลสไม่รู้เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยว วิดีโอคลิปหน้าก็จะมารีวิวไมค์ไวเลสตัวนี้ให้ให้ฟังให้ดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ทดลองไมค์ เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงไมค์นะครับ ตอนนี้ใช้เป็นไมค์ตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ test เสียงไมค์นะครับ ไม่ใช่เป็นไมค์ wireless ตัวนั้นนะฮะ ไม่ใช่ไมค์ตัวนี้นะฮะ เพราะดึงสายออกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์ Dagee นะครับ ราคา สี่สิบห้า บาท รวมค่าขนส่งด้วยก็ หกสิบเจ็ด บาทนะครับ สำหรับไว้ติดหมวกกันน็อกนะฮะ ใครที่หาอยู่ ลองดูได้นะฮะ ต้นทุนไม่แพงนะครับ ใครที่กำลังจะทำช่องนะฮะ งบน้อยๆผมว่ากำลังเหมาะเลย อย่างผมเนี่ย เราก็ยังไม่ต้องลองงบที่มันเยอะนะฮะ ทดสอบแค่งบเบาๆดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเรามาลองดูกันว่าเออเสียงไมค์ที่เราซื้อมาเนี่ย มันเสียงโอเคไหมจำเป็นที่เราต้องไปซื้อราคาพันกว่าบาท สองพันหรือเปล่า สามพันหรือเปล่า ก็ถ้าสมมุติว่า ทุนเรามีแล้วก็ซื้อไอ้ตัว สองสามพันได้นะครับ แต่สำหรับคนที่เริ่มทำช่องใหม่นะฮะ อย่างต้นทุนยังไม่เยอะนะครับ เราก็เน้นราคาถูกก่อน ที่มันใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปเป็นไมค์ตัวที่หนีบไว้ตรง ปกเสื้อนะครับ เดี๋ยว test อีกทีหนึ่งว่า เสียงเข้าหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวนี้มันดีอย่างนะ ตัวไมค์ wireless เนี่ยมันสามารถเสียบหูฟังแล้วก็เราก็ดู test ดูว่าเสียงเนี่ยมันลิงก์กันหรือยังติดกันหรือยังนะครับ โอเค ก็ ติดโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน เอาไมค์เก็บไว้ใน หมวกกันแล้วก็ ไป test ทดสอบกันว่า เสียงไมค์ตัวนี้นะครับ ที่จะมาแทน ไมค์ตัวเดิมเนี่ย เสียงเป็นไงนะครับ ตัวนี้ราคาถูกกว่าตัวนั้นนะ ถูกกว่านิดนึง ประมาณ ยี่สิบบาท สวัสดีครับ อันนี้เป็นการทดสอบเสียงไมค์ Dagee นะฮะเราไปขับรถเล่นกันสักนิดนึงครับว่า เสียงไมค์ที่ได้มาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไมค์ราคา สี่สิบห้า บาทนะฮะ ค่าขนส่งก็ ยี่สิบสอง บาทนะเดี๋ยวเราไปทดสอบฟังดูว่าเสียงไมค์เป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงไมค์ จะชัดไหมนะแต่แต่เท่าที่ผมไปดูช่องถูถ่ายไบเกอร์แล้วก็ ช่องของ ปะเฮาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาก็บอกว่าเขาใช้ตัวนี้เหมือนกันนะ ว่าเสียงชัดผมก็เลยว่าผมก็ไปติดตามช่องเขามาแล้วก็มาดูว่าเออ ซื้อมาเทสกัน ลืมลืมลืม ลืมว่ามีลูกระนาด แล้วก็ปรับองศากล้องใหม่ด้วย ตอนคลิปแรกที่ไป แกรนด์แคนยอนอ่ะยังไม่รู้มุมองศานะ อันนี้ผมก็ปรับผมก็ว่าผมปรับเยอะนะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวพาขับดูว่ารอบๆโซนนี้นะครับ เราจะไปไม่ไกลแค่ทดสอบว่าเสียงไมค์ เป็นยังไงบ้างนะครับไมค์ไมค์ราคา สี่สิบห้า บาทนะฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นไงเนาะ ขอตัดเสียงลมออกสักนิดนึงก็ยังดีนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนคลิปแรกอะคลิปที่ไปแกรนด์แคนยอนเนี่ยผม ก็เพิ่งจะเคยลองปรับไอ้ GoPro พอดีปรับไป เขาเรียกอะไรอ่ะ สามสิบเฟรม ภาพก็เลยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะเป็นทำให้เสียงไม่ดีด้วยหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ perfect นะฮะหกสิบเฟรม ทดสอบนะครับ โอ้ยคุณพี่จะมองขวาหน่อยก็ได้เนาะ คือจะเอารถไปก็ไม่ดูขวาเลยอะนะ เมื่อกี้เห็นชัดเจนเลยว่าเขาไม่ดูขวา ไม่มองขวาเลยนะมอไซค์เมื่อกี้ ตอนนี้ผมขับรถอยู่ที่เส้นเทพรักษ์นะครับ ไปตรงไหนก็มีแต่ทุเรียนขายนะตอนนี้ ผมก็ว่าผมเงยหน้ากล้องขึ้นเยอะนะเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนไปเปิดแล้วจะเป็นยังไง ขวามือผมเนี่ยจะเป็นนิคม เอ้ยเคหะ เออเป็นเคหะบางบางพีนะครับ อันนี้ครับรถทดสอบเสียงไมค์ Dagee นะ ลองขับ แปดสิบ เก้าสิบ ดูว่าเสียงลมเป็นไงมั่งลมก็แรงด้วยนะ ใช้เจ้าแดงนะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ในการทดสอบนะครับ เหมือนเขาจะทำทางใหม่นะ เบิกงบมาแล้วไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องเอามาใช้ ไอ้ทางเสียๆก็ไม่ซ่อมนะมาซ่อมทางดีๆนี่แหละ ขวามือผมนี่ก็ไปแฟดนะครับ แฟดบางพลี หรือบ้านเอื้อนะจะไปแถวนี้คนที่ทำนิคมอุตสาหกรรมบางพลีซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมบางพลีเนาะ เขาบอกว่าทางแดงๆนะครับฝนตกที่เอาไม่อยู่นะครับ เขาแค่ทำให้เหมือนรู้ว่าตรงนี้เป็นโค้งอันตรายนะ มาทดสอบเสียงไมค์นะครับ ต่อเข้า GoPro นะว่าเสียงไมค์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไมค์ราคา สี่สิบห้า บาทนะครับ รวมค่าขนส่งยังไม่ถึงร้อยนะฮะ มาดูว่า เสียงไมค์จะเป็นยังไงนะฮะ ทดสอบทางไกลนิดๆนะเพราะว่าจะได้ลอง ว่าเราเวลาเราขับเร็วเนี่ย แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เข็นหน้าดูเลย บิดยังไงก็ไม่เกินร้อยนะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เนี่ยผมชอบตรงที่มันอัตราเร่งดีนะ เล็กกระทัดรัด แต่อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับผมสักเท่าไหร่นะเมื่อมัน ผมชอบดีไซน์ เท่ดี คันเล็กแต่เท่อะ ไว้ขับมาทำงาน ผมว่ามันคล่องตัวดี แต่ผมเป็นคนสูงนะ ผมเป็นคนสูง สูงร้อยเจ็ดสิบฮะร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวก็ว่าจะซื้อตัวใหม่ดูว่า ดูฟอร์ซ่าไว้ แต่เขาบอกว่า เอ ดี วี สามห้าศูนย์กำลังจะมา ไม่กลางปีนี้ก็น่าจะปลายปี ก็เลยว่า จะรอ เอ ดี วี นะฮะ เพราะว่าจะเอาไว้เป็นแต่งเป็นทัวริงนะฮะ เพื่อใช้แต่งเป็นทัวริงในการเที่ยวนะ ต่อไปเราจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ขับเที่ยวนะครับ นี่ก็เข้าทางอีกทางนึงนะครับ เป็นทางบ้าน ผมซื้อบ้านอยู่ที่พฤกษานะ พฤกษาก็มีหลายโครงการนะครับ ทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวก็มีนะฮะ แล้วก็ แต่ละโครงการก็ดีไซน์ ไม่เหมือนกัน เมื่อกี้ผมออกไปด้านขวามือ แต่ตอนนี้ผมออกมาทางนี้ คืออ้อมก็ไกลนิดนึง แล้วก็เข้าบ้านนะทีนี้ เดี๋ยวเราไปเทสดูเสียงกันว่า เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ